บันทึกภาพวินาทีหายาก หมีกินกวางในสนามหลังบ้าน ช่วงเวลาแสนหายากแสดงให้เห็นวินาทีที่เจ้าหมีโจมตีเจ้ากวาง ถูกบันทึกไว้ได้ในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา ณ สนามหลังบ้านของบ้านหลังหนึ่ง บนถนนจูปิเตอร์ไดรฟ์ที่ COLORADO SPRINGS วิดีโอที่บันทึกไว้ได้เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2015 แสดงให้เห็นกวางหนุ่มกรีดร้องอย่างโหยหวน ขณะที่เจ้าหมีกำลังกัดลงบนคอของมัน ในวิดีโอที่ยาวไม่ถึง1นาทีนี้ เจ้าของวิดีโอกล่าวว่าเจ้าหมีตัวเนี้ยได้ออกมาเพ่นพ่านในสนามของบ้านหลายหลังในบริเวณ แล้วจู่ๆเจ้าหมีก็กระโดดเข้าไปในพุ่มไม้และลากเจ้ากวางออกมา เจ้าหน้าที่ดูแลอุทยานและสัตว์ป่าแห่งโคโลราโดกล่าวว่า ตามปกติหมีกินพืชและหญ้าเป็นอาหารประมาณ 90% แต่บางครั้งพวกมันก็จะกินเนื้อสัตว์บ้าง หมีตัวนี้แค่ทำในสิ่งที่หมีควรจะทำ